อคิน อคิน
เห็นน่ะ
รอนานหรือเปล่าจ๊ะ
เกต
ไปซื้อผ้ากันดีกว่า ไป อุ้ยชุดสวยนะอคินวันนี้ ทองชุดแดงยังไงนังแสน
โอ้ยแกเลิศ
นี่ เหมาะกับแกแล้ว
เอาดีๆจะเป็นคาบาเร่ได้ปะเนี่ย
แต่ฉันว่าไม่เหมาะ ไม่เหมาะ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 
เอ้านังนี่นี่
ไม่เหมาะแย่งซีนขายขำอย่างนี้สิอ่ะพร้อมไปเลยพร้อมบิน
ก็เก๋
นี่ดีกว่า
โอ้ยอคิน
อันนี้ได้อยู่
แน่นอน
ได้เหรอ
ใช่ไหม
เลย
ได้เหรอ
เดี๋ยวมันเบี้ยวมันต้องงี้
อ่ะถ่ายรูปสิ
อ่ะ ไม่โอเคเหรอ
เจ้าชายเจ้าหญิงอ่ะถ่ายรูปก่อนโอเค
สวยสวย
ใกล้ชิดกัน
ยิ้มหน่อยยิ้มมัน
ใกล้นิดนึงมืออีกข้างนึงโอบอย่างงี้เพื่อนกัน
ได้แล้วมั้งได้แล้วมั้ง
พอแล้ว
อีกรูปนึงเอาไว้ให้ดู
เฮ้ย ดูดิ เหมือนเลย เหมือนปะ
เหมือนแล้วมั้ง
เหมือนจะตาย
แต่ลายก็คล้ายๆอยู่
ใช่ไหมสวยเนาะ
สวยแล้วมั้ง
สวยปะ
ก็ โอเคมั้ง แต่ว่ามันก็ สวยเหมือนกันหมดอะแล้วมันก็เหมือนกันหมดอะ
โอ้ยคิดถูกไหมเนี่ยที่ชวนมาเลือกผ้าเป็นเพื่อนเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยแต่นี้สวยสวยปะ
ก็ดีนะเรา นึกถึงแม่เลยอะ
แม่เลยเหรอ แล้วอันเนี้ยสวยปะ ตื้นด้วย
นี้มัน ไม่ค่อยดีอะไม่
แล้วอันเนี้ย สวยปะ
ฮะ
ล้อเล่น
อุ้ยนี่ไง อคินเกสฉันเจอผ้าที่เราต้องการแล้ว
ใช่แต่ว่ามีหลายเฉดมากเลยนะ
สรุปเอาเขียวไหนจ๊ะอคินเกส
อืม
เขียวอ่อน
เขียวอ่อน
จ้ะสีเขียวอ่อนกับสีเขียวอ่อนดีแฟน
บอกเขาเลย
คุณพี่คะเอาผ้าสีเขียวอ่อนค่ะ
ฝันเกิดเป็นจริงได้นั้นเพราะใจเราต้องการหากมีเธอคอยร่วมทางทางที่เดินสู่ฝันนั้นคงเป็นจริงได้ดังใจว่าฝันที่มีเธออยู่ในนั้นด้วยกันร่วมก้าวไป